ข่าวแรกครับจะพาคุณผู้ชมไปเรื่องของธนบัตรพิเศษครับที่ออกเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นแบงค์หรือว่าธนบัตรใบละห้าร้อยบาทนะครับเมื่อวานนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวขึ้นมาและจะตีพิมพ์ออกมา ยี่สิบ ล้านฉบับเท่านั้นนะครับ เนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ก็ได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าวครับ ธนบัตรที่ระลึกนี้นะครับมีขนาดสีแล้วก็ลักษณะด้านหน้าเหมือนกับธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทแบบที่ สิบหก ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันครับแต่ว่าที่แปลกและแตกต่างคือด้านหลังครับด้านหลังของธนบัตรได้อัญเชิญพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานนะครับอันนี้เป็นภาพประธานเลยแล้วก็มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมกับพระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์พร้อมกับพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขณะทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติภาพโขนพระราชทานชุดจองถนนรวมถึงภาพกระเป๋าย่านลิเภาแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและภาพพันไม้ในพระนามาภิไธยคัทยาควีนสิริกิติ์และกุหลาบควีนสิริกิติ์อันนี้ก็เป็นภาพประกอบนะครับแต่องค์หลักเนี่ยเป็นภาพประธานคือองค์พระ เป็นพระฉายาธิสลักษณ์นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฉลองพระองค์ชุดสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดพิมพ์ออกมา ยี่สิบ ล้านฉบับครับแล้วก็จะมีการกำหนดแจกจ่ายแลกในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใครสนใจอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็ไปติดต่อได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกสาขาธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยรวมถึงตู้กดเงินสดอัตโนมัติหน้าธนาคารสาขานะครับที่มีสัญลักษณ์ที่กำหนดเอาไว้โดยระบุยอดถอนไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับก็จะได้มาคนละหนึ่งฉบับมีแค่ ยี่สิบ ล้านฉบับเท่านั้นนะครับ